เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Maximum Action นะครับเกมนี้ก็คือเกมจำลองให้เราเนี่ยเป็น JOHN WICK นะครับผม เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง สมมุติใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยนี่ครับผมจะลอง map Mean Street ก่อนครับผม เกมนี้ก็อยู่ใน Steam นะครับผม ก็เกมนี้ก็เป็นเกมเสียตังค์ครับผมนี่ครับมันมี Uzi เริ่มมาก็มี Uzi นะครับผม สวัสดีพรรคพวก สวัสดีพวกแต่เขาทำอะไรอะครับผมตายซะเอ้ยเนี่ยออกไปเราเป็น JOHN WICK ครับผมแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกเฮ้ยลืมมีโหลดเฮ้ยนี่ slow motion แล้วก็โดดยิง ยิงถังระเบิดด้วยเพื่อความเท่ๆนะครับผมยิงเข้าไปรถยิงไปให้มันระเบิดอ้าวไม่ระเบิดอีกเฮ้ยตายซะ เฮ้ยโอ้โหเมามันเหลือเกินนะผมไป มีใครอีกบ้างตายซะ เอ้ย นี่แต่เกะกะเหลือเกินเกิดมาทำไมเกิดมาทำไมเฮ้ยคนนี้ไม่ตายไม่ตายได้ไงเอ้ยปืนนี้มันไม่ดีเปลี่ยนปืนบ้างเอา MP5 มาเอ้ยตายซะเอ้ยนี่ทำเข้าไปด้วย Uzi เอ้ยตายซะโอ้โหยิงจนประตูหลุดเฮ้ยมันมาแล้วโอ้ slow motion สักหน่อยนี่ยิงเข้าไป โอ้โหสวยงามเหลือเกินมีทั้ง slow motion เฮ้ยกระโดดไปแล้วก็ slow motion นะผม ปืนยิงสิ reload เลยนะขนาดนี้ตายซะ เป็นไงโอ้โหเมามันเหลือเกิน maximum action จริงๆนะครับผมเอา MP5 มาแล้วผมเฮ้ย ยิงเข้าไปครับผม โห MP5 9 มม ยิงรถพังครับผมใช้กระสุน9 มมเอ้ยตายจะไม่สมควรเกิดมาอ้าวกระสุนหมดชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงครับเตะนะครับผมเตะแล้วผมก็เขวี้ยงปืนเขวี้ยงปืนนะผมแล้วก็วิ่งหาปืนวิ่งหาปืนก่อนเฮ้ยนี่ไงปืนพกก็ได้ปืนพกก็บูได้นี่โอ้โหปืนพกก็เท่เหมือนกันนะโอเคเฮ้ยอ้าวสวัสดีเพื่อนแต่ทำอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยิงถังระเบิดใกล้ๆไม่ตายครับผมเพราะเราคือ JOHN WICK ครับผมเอามา2แท่งเลยนี่2แท่งเลย2ปืนนี่เอ้ยยิงเข้าไปครับผมปึ้ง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 วู้ คือเวลาเกมนี้ยิงเนี่ยถ้าผมกดเมาส์ซ้ายอ่ะมันก็จะยิงแค่ปืนซ้ายครับผมถ้าผมกดเมาส์ขวาเนี่ยมันก็จะยิงแค่เมาส์ปืนขวาครับผมถ้าผมกด2อันพร้อมกันเนี่ยมันก็จะยิงทั้ง2นะครับผมโอ้โหเอ้ยเฮ้ยสวัสดีพรรคพวกอ้าวทำไมมันไม่ slow motion อ้าวลืมไป slow motion หมดไปซะ แต่ผมจะเล่นแบบไม่ค่อยเก็บของเท่าไหร่ครับผมเล่นเอามันน่ะ คนนี้อะไรเกิดมาทำไมเกิดมาทำไมเอาลูกซองมาดิโอ้โหหยิบได้ไงวะเมื่อกี้สวัสดีปึ้งปึ้งปึ้งซ้ำด้วยลูกซอง โอ้โห เกมนี้มันเป็นอะไรที่ช่างเมามันเหลือเกินได้ตัว N มาตึงตัวด้วยแล้วก็จบฉากไปแล้วครับผม maximum action นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าครับผมถ้าสนุกก็มาเมามันกันต่อกันเลยครับผม ด่านต่อไปก็เป็นด่านขอให้โชคดีสำหรับการจอดนะผม Good Luck Parking นะผมมันจะเกี่ยวกับการจอดอะไรเนี่ยแต่มีรถออกมามีแก๊งมาเฟียออกมายิงเหรอแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาแล้วผมโอ้โหฉากนี้ปืนแต่เสียงเพลงเขาก็ทำมาบิวมากเลยแต่ครั้งนี้เราจะแบบไปแบบเงียบๆครับผมแต่เขาไม่เห็นผมแล้วก็เฮ้ยไม่ต้องเงียบๆแล้ว โอ้โหเสียดายของไหมมันเสียดายของขนาดไหนตายเอ้ยไม่สมควรเกิดมาออกไปไม่สมควรเกิดมาเอาปืนมาด้วยนี่จะได้2กระบอกนี่ครับผม T33 กับ 92 FS นะผมมัน9 มม กับปืนของโซเวียตออกไป เฮ้ยเกะกะเกะกะอันนี้มันต้องลูกซองก็นี่อึ้งเข้าไปครับผมเอ้ยไม่สมควรเกิดมา แต่มันไม่สมควรเกิดมาโอ้โหโคตรเวอร์ครับผม John Wick Simulator เฮ้ยปึ้งเข้าไปครับผมเฮ้ยแต่คนพวกนี้มัน เกิดมาทำไมรถก็ด้วย ให้มันพังไปเลย <laughs> สี่นัดรถพังเอ้ยเอ้ย เออไม่ตายใช่ไหมซ้ำด้วยลูกซองเอ้ย แต่มันมีอีกตัวนึงใช่ไหมนี่ ไม่รู้ตายเปล่านะไปเช็คอีกทีดิโอ้มันไม่ตายนะมีกันตั้งหลายคน โอ้โหเมามันมาก โอ้โหแต่ตัวละครถึงกับ bug เลยแต่เขาทำอะไรทำอะไรทำอะไรผมขออนุญาตปรับ ความสั่นของกล้องครับผมเป็น5ครับผมนี่ครับผมทางนี้มันก็จะรู้สึกเวลาเรายิงปืนเนี่ยมันก็จะไอ้นี่ขึ้นนะครับผมโอ้ยแต่ทำไมมันไม่ไอ้นี่ขึ้นเนอะไอ้ สวัสดีพรรคพวกโอ้โห ว้าว โอ้โหแต่ frame rate ผม23 frame per sec อะเอ้ยตายซะ ผมไม่รู้คลิปจะออกมาลื่นหรือเปล่าเนี่ยแต่เกมกระตุกมากเลยนะผมตายซะโอ้โห ตายซะ อี ตายโอ้โหตายกันนี่ฮะโชคดีสำหรับการจอดมาทำไมมาทำไมมาทำไมยิงซ้ำเข้าไปเลย กระโดดไปแบบ John Wick ครับผม slow motion ไปด้วย กระโดดอ้าวไม่กระโดดแล้ว John Wick หมดแรง John Wick ไม่หมดแรงแล้วนี่ยิงเข้าไปครับผมโอ้โห โอ้ โหแต่มียังเหลืออีกยังเหลืออีกเหรอยังเหลืออีกใช่ไหม มานี่หมดยังหมดเกลี้ยงหรือยังหมดเกลี้ยงหรือยัง โอเคหมดเกลี้ยงแล้วครับผมก็ไปต่อเลยครับผมไปเอาอันนี้มาด้วยโอเคไปกันเลยไปต่อมันจะ slow motion ทำไมอ่ะเฮ้ยสวัสดีเพื่อนทำไมมันวิ่งเร็วจังเป็นไงแล้วก็จบจากนะครับผม ด่านต่อไปก็เป็นด่าน Over Easy Hospital นะครับผม นี่มันเกี่ยวอะไรกับโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มมาลงโอ้ อันนี้เราเริ่มแบบไม่มีปืนนะผมเริ่มแบบไม่มีปืนอย่างงี้มันก็ง่ายดิสวัสดีเตะไปเลยอุ้ยเฮ้ยขอโทษ อ้าว จะโดดทะลุหน้าต่างเลยโอเคครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วโอเคมาเลยเอ้ยแต่กดปุ่มไปเตะนะเฮ้ยปุ่มไหนไม่รู้ต่อยไปก่อนแล้วกันนี่ออกนอกหน้าต่างไปเลยไอ้นี้มันก็มีลูกซองอยู่ทำไมเราไม่เอาลูกซองมาก็เฮ้ยซุปปึ้มเข้าไปแล้วผมนี่เป็นไงมานี่มากันให้หมดเลยนี่มันต้องเข้าห้องแบบนี้เอ้ย เศษขยะมนุษย์ออกไปเอาปืนลูกซองมาด้วย เฮ้ยเอ้ยตายกันให้หมดซะตายกันให้หมดไม่สมควรเกิดมาไม่สมควรเกิดมาไม่ตายใช่ไหมไม่ตายก็ต้องซ้ำด้วยปืนลูกซองไม่ ตายกันใช่ไหม ตายซะเอา มาทั้งสองอันนี้จะได้เท่กว่านะผม โอ้โหนะเอาลูกซองมาดีแล้วโอ้โหลูกซองสองอันลูกซอง double แล้วผมโอ้โหแต่ทำไมมันเพิ่งมาเสกกันในห้อง แต่ JOHN WICK เมาไปหน่อย JOHN WICK ตายโอ้มีมายิง JOHN WICK ซ้ำด้วย maximum death กันเลยครับผม โอเคครับผมเราจะมาเริ่มใหม่กันครับผมครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเหมือนเดิมครับผมครั้งนี้เราจะไปแบบเงียบๆครับผมโอเคนะผมเปิดตัวแบบเงียบๆต้องอย่างนี้ครับผมแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นหยิบตัว A มาครับผมแล้วก็สวัสดี สวัสดียินดีต้อนรับยินดีต้อนรับอ้าวทำไมมันเตะไปหาตัวเองยินดีต้อนรับอ้าวไม่โดนฟาดอย่างเงี้ยมันต้องเพียงปืนแล้วก็เอาปืนพกมาก็บึ้ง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 ไงเป็นไงสวัสดีเพื่อน โอ้โหเอา MP5 มาโอเคขอบคุณมากมีปืนกลนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โหแต่เอาปืนพกมาทั้งสองอันเลยโอ้สวัสดี โอ้โห โหดร้ายเกินนะผมตายซะนี่ M16 ครับผมกดตัว X มันยิงระเบิดได้อ้าวเมื่อกี้จับหยิบ M16 มาแล้วไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะครับ แต่ตรงนี้เป็นฉากที่ผมตายครับผมแต่ครั้งนี้ผมเนี่ยจะไม่ตายครับผมสวัสดี maximum action กันเลยทีเดียวครับผมโอ้โหแต่เขาทำอะไรเนี่ยทำอะไรผมก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ตายซะ โอ้โหยังไม่ตายใช่ไหม ยิงสิโอ้โห reload อะไรมันลีลาขนาดนี้เอาตัวทีมาเดี๋ยวนี้นี่เป็นไงให้เต็มเต็มหน้าไปเลยโอ้โหโอ้โหโหดร้ายเอาปืนพกมาสัก2อันพอแล้วก็ไปต่อสู้กันต่อเลยมานี่เฮ้ยฮังเกิลกวางเกิลและเชอรี่ทีมมันคือใครแก๊งมาเฟียเหรอเราไม่รู้แต่ทีนี้เราเพี้ยงระเบิดไปนะผม ตายซะไอ้แก๊งมาเฟีย เฮ้ยโอ้โห ไม่ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ใช่ไหมตายซะโดนปืนพกไปซ้ำด้วย MP5 เอ้ยเป็นไงแก๊งมาเฟียตายนะผมเอา MP เอาปืนนี้มาโอเคมีM16 GL นะผมมี M60 กับ RPG เอามานี่แฮเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่คาดฝันเนี่ยแล้วก็ใช้RPG นะผมไม่เป็นไรไม่สนใจแล้วยิงไปเถอะว้าว maximum action แต่คอมผมไม่ maximum แล้วโอ้โหเอาตัว N มาเดี๋ยวนี้ผมเล่นบอกผมจะไม่ค่อยเก็บอะไร อ้าวอย่าบอกว่าจบแค่นี้โอ้โหเพิ่งได้อาวุธดีๆกันจบซะแล้ว ต่อไปผมก็ map นี้น่าจะเป็น map สุดท้ายนะที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับผมเป็น map T for Who นะผม ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้มากกว่า People Playground เนี่ยหรือว่าอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์กด subscribe ครับผมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมผมได้รู้ว่าผมท่านผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้นะผมเฮ้ยแต่มันเล็งแบบนี้ได้เจ้าเนี่ยสมควรตายรู้ไหม นี่ slow motion นะผมเอาปืนพกมาเพราะมัน reload ไม่ทัน ไม่ต้อง stealth นะสวัสดีนี่มันค่ายแก๊งมาเฟียจีนนี่นะเข้าไปสิสวัสดี โอ้โหนี่มันปืนอะไรเนี่ย MP5 โอ้โหเสียงปืน MP5 ห่วยมากยิงเข้าไปโอ้โหเอาปืนพกมาดีกว่าเฮ้ย โอ้โหมันก็ยังมี MP5 อยู่เอาเป็นปืนพกมากันเฮ้ยสวัสดี ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหเอา Uzi กับปืนลูกซองมาเดี๋ยวนี้โอเค ยิงเข้าไปครับผมเคลียร์ room ซะหน่อยเคลียร์ห้องซะหน่อยโอ้โหเอาตัว C มาเดี๋ยวนี้เอาเลือดมาด้วยโอเคเดี๋ยวเคลียร์ได้ครั้งตรงนี้มันยิงพังได้ไหมโอ้ยิงไม่ได้เศร้าเลยครับผมสวัสดีตรงนี้มันต้องมีอ้าวไม่มีสวัสดีมาแล้วเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เพื่อน แต่วันนี้ขอมาสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ใช่ตายซะเอาปืนพกมาดิยิงเข้าไป ไม่ตายใช่ไหมก็ซ้ำเข้าไป แล้วก็กระโดดเข้าไปเฮ้ยมีคาตานะด้วยน่าเล่นนะผมคาตานะน่าเล่นผมต้องเอาคาตานะมาครับผมนี่คาตานะมาแล้ว ตายคาตานะมาแล้วผมมันจะทำอะไรได้สวิงโอ้โหเสียงแทงนี่แบบโอ้โหอะไรเคลี้ยงคาตานะไป เวียงไป เคลี้ยงนี่คาตานะแล้วผม ปืนลูกซองครับผมโอ้โหชิบหายแล้วแต่ไม่มี slow motion ผมจะทำอะไรไม่ทันแล้วผมเฮ้ย ไม่อ่ะ โหมันโปรแล้วผมโอเค restart นะผมครั้งนี้ผมจะไม่ติดเล่นรีบเลยนะผม โหเสียงเพลงนี้ก็ชึงนึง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 ครับผมชึกชึกเอาปืนนี้มา หมันไส้ครับผมมันไม่ให้เราชนะใช่ไหมครั้งนี้เนี่ยชนะแน่นอนนะผมสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีอะไรสวัสดีพรรคพวก สวัสดี สวัสดีเฮ้ยไม่ตายไม่ตายได้ไงดวงดีเหรอเฮ้ยไอ้นี่ด้วยไม่ตายได้ไงแล้วก็ไอ้ข้างในนี้ด้วยยังไงเฮ้ยมันไส้เหลือเกินเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนซ้ำไปสองเลยเผื่อไม่ตายนะครับผมไปขึ้นไปกันนะผม สวัสดีพรรคพวกกันอีกรอบครับผมสวัสดีพรรคพวกกันอีกรอบครับผมก็สวัสดีพรรคพวกกัน อีกรอบครับผมไม่ตายใช่ไหมฮะก็สวัสดีพรรคพวกกันอีกรอบครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้เล่นแต่ลูกซองครับผมแล้วสวัสดีพรรคพวกกันอีกรอบแล้วสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานแล้วสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้โหพลาดไปทั้งสองแล้วผมสวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกอ๋อเป็นไงมานี่มานี่มันยังจะมีอยู่ตรงนี้อีกทนไม่ไหวแล้วทางนี้ผมต้องยิงแบบ double นี่เป็นไงแต่ยิง2นัดภายในคลิกเดียวครับผม โอ้โหมันจริงๆครับผมอันนี้มันต้องมีอีกอ้าวเดี๋ยวเข้าไม่ได้ <laughs> อ้าวต้องไปไหนต่อเนี่ยอ้าวแต่ผมหลงทาง ผมหลงทางอ่ะหรือว่านี่มันอาจจะเป็นกับดักอะไรสักอย่างนึงอ่ะ แต่ว่ามันต้องไปตรงไหนต่อเนี่ยผมงงจริงๆนะเฮ้ยมันต้องตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอ๋อใช่ด้วยนะสวัสดี สวัสดีโอ้โห นี่มันที่มันไม่ใช่แก๊งมาเฟียธรรมดามันเป็นแก๊งมาเฟียที่ร่วมมือกับสัตว์เราต้องกำจัดทิ้งเราต้องกำจัดทิ้งเราต้องกำจัดทิ้งไอ้นี่ด้วยแบบอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอา MP5 มาทนไม่ไหวแล้วเอ้ยยังไงตายซะแล้วก็จบฉากครับผมเอายังไม่จบนี่นะจบฉากครับผม อ๋อจบกันไปแล้วสำหรับเกม Maximum Action ในวันนี้ครับ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์และกด Subscribe ครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็สำหรับเกม Maximum Action นี้ก็มีวางจำหน่ายใน Steam แล้วนะครับผม เกมยังอยู่กำลังพัฒนาอยู่นะครับผม